ก้าวสู่ปีที่ สอง ของงานใหญ่ที่นักแต่งเพลงรอคอยนะคะสำหรับ MCT Presents Songwriter Thailand Showcase สองพันยี่สิบห้า Song of Tomorrow ที่จัดโดยบริษัทลิขสิทธิ์ดนตรีประเทศไทยจำกัดหรือ MCT ที่ได้ร่วมกับ The People จัดขึ้น เพื่อจุดประกายความคิดนะคะสร้างพื้นที่เรียนรู้และยกระดับวิชาชีพนักแต่งเพลงไทย ผ่านเวทีแห่งการพบปะของนักแต่งเพลง ศิลปิน โปรดิวเซอร์ และคนทำงานดนตรีจากหลากหลายรุ่นโดยภายในพิธีเปิดนะคะได้รับเกียรติจากคณะกรรมการบริหารบริษัทลิขสิทธิ์ดนตรีประเทศไทยจำกัดหรือ MCT พร้อมด้วยศิลปินจากหลากหลายค่ายนะคะและแนวดนตรีให้เกียรติเข้าร่วมงานนะคะซึ่งล้วนเป็นผู้ที่ร่วมขับเคลื่อนคุณภาพของเสียงเพลงไทยนะคะจากรุ่นสู่รุ่นไปเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาณ The Street Hall นะคะชั้น ห้า ศูนย์การค้า The Street รัชดา นอกจากนั้นภายในงานนะคะยังได้จัดให้มีเวทีเสวนา Future of Music ที่เป็นการพูดคุยนะคะถึงบทบาทของเทคโนโลยีโดยเฉพาะ เอ ไอ ในวงการเพลงนะคะซึ่งเป็นการต่อยอดอย่างเข้มข้นผ่านประสบการณ์จริงของผู้ร่วมเสวนา รวมทั้งประกาศผลการประกวดนะคะการแต่งเนื้อร้องทำนองภายใต้โจทย์นะคะอดีตปัจจุบันอนาคตที่ได้เปิดรับผลงานจากนักแต่งเพลงหน้าใหม่ทั่วประเทศภายในงานนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
ครับก่อนอื่นนะครับก็อยากจะแนะนำกิจกรรมในวันนี้นะครับชื่อว่างาน Songwriter Thailand Showcase สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งงานนี้ทาง MCT เราเป็นเจ้าภาพในการจัดนะครับจัดมาครั้งมามาสองครั้งแล้วครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองเป็นปีที่สองที่เราจัดซึ่งงานนี้มันเป็นงานที่เราอยากจะรวบรวมเอานักแต่งเพลง ทุกคนในเมืองไทยเนี่ยมาเข้ามาเป็น community เดียวกันมาเป็นสังคมเดียวกันแล้วก็มาแบ่งปันประสบการณ์ความรู้เรื่องของการแต่งเพลงอะไรต่างๆนะครับก็เป็นที่มาของการที่เราจัดงานนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็อยากจะนอกจากนั้นก็อยากจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักแต่งเพลงรุ่นใหม่ๆด้วยนะครับแบ่งปันความรู้อะไรต่างๆ MCT เราเนี่ยเป็นองค์กรที่ดูแลนักแต่งเพลงเป็นหลักเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากจะจัดกิจกรรมที่มีประโยชน์กับนักแต่งเพลงแบบนี้ขึ้นมาตลอดเวลาครับ
หลายๆคนที่เป็นนักแต่งเพลงรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะมองว่างานเพลงก็เป็นงานหนึ่งที่ที่เรารักที่จะทำแต่ว่าจริงๆแล้วมันคืออาชีพนะเราอยากให้สิ่งนี้เรียกว่าอาชีพจริงๆซึ่งอาชีพก็เกิดจากการมีรายได้ ซึ่งลิขสิทธิ์เพลงสิ่งหนึ่งคือการสร้างรายได้ที่ยั่งยืนด้วยซ้ำเพราะว่าเราจะเก็บลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องตามระบบที่มีนะฮะแล้วเราก็สามารถจะแจกจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้กับนักแต่งเพลงซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมว่ามันสำคัญมากๆเพื่อทำให้อย่างที่บอกคุณก็บอกว่าเป็นแรงบันดาลใจอ่ะให้นักแต่งเพลงลุกขึ้นมาสร้างงานที่ดีและมีคุณภาพแล้วผมว่ามันต่อยอดวงการเพลงไทยให้เติบโตแล้วก็ยิ่งใหญ่ขึ้นด้วยครับ
ครับผมว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญในวงการเพลงเรา นะครับสำหรับนักแต่งเพลงด้วย แล้วก็สำหรับบุคคลทั่วไปด้วยก็คือความรู้ความเข้าใจในเรื่องของลิขสิทธิ์งานเพลงนี่แหละ ถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจเนี่ยในแง่ของนักแต่งเพลงเนี่ยความรู้ความเข้าใจในเรื่องของลิขสิทธิ์งานเพลงเนี่ยจะช่วยให้เขารู้ว่าเขามีสิทธิ์อะไรในงานเพลงของเขาเอง แล้วก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะมีรายได้ที่จะยั่งยืนและถูกต้องด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันเรื่องลิขสิทธิ์งานเพลงเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่คนทั่วไปก็จะต้องมีความรู้ด้วย เพราะว่าการเอางานเพลงที่มีลิขสิทธิ์ไปใช้เนี่ยใช้อย่างไรให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ซึ่งกันและกัน ซึ่งจะทำให้วงการเพลงของเราเนี่ยอยู่ได้อย่างยั่งยืนและดีด้วยนะครับ ดีกับประเทศของเราด้วย
เป็นวันของนักแต่งเพลง เป็นวันที่เราจะเฉลิมฉลองเอ่อเชิดชูนะครับ หรือความภูมิใจของการเป็นนักแต่งเพลงนะครับ แล้วเราพวกนักแต่งเพลงก็ควรจะมารวมตัวกันนี่แหละ แล้วก็มาพบปะแลกเปลี่ยน หรือว่าให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ทำให้วงการเพลงไทยเนี่ยมันงอกงาม
สำหรับงานวันนี้จริงๆก็มีหลาย session นะครับผมจริงๆเรามีการเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าเป็น talk
Talk แลกเปลี่ยน sharing
talk นะครับจาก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 ผู้มีประสบการณ์นักแต่งเพลงที่มีประสบการณ์นะครับได้ได้มาได้มาเขาเรียกแชร์อ่าองค์ความรู้ในเรื่องของการแต่งเพลงนะมีประโยชน์มากๆแล้วนอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมด้วยนะครับคือคือการที่เรามีการเอ่อประกวดการแต่งเพลงนะครับเอ่อธีมซึ่งธีมของปีนี้เป็นเป็นธีม Song of Tomorrow เราก็จะมีโจทย์ไปให้นะครับให้ให้นักแต่งเพลงสามารถส่งเพลงที่ตัวเองแต่งเข้ามาประกวดได้ด้วย แล้วก็มีเงินรางวัลให้ด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้มีโอกาสที่ที่สามอย่างปีที่แล้วเนี่ยคนที่ชนะเราก็มีแมวมองนะเหมือนเหมือนเซ็นไปอยู่เป็นได้ได้ออกเพลงได้ออกซิงเกิลด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นโอกาสอีกโอกาสหนึ่งที่ทาง MCT มอบให้กับนักแต่งเพลงนะครับเป็นกิจกรรมสนุกๆที่พวกเราได้ได้เข้ามาร่วมกันครับจริงๆเราไม่ได้มีประมีคุณสมบัติเนาะไม่ได้มีนะครับผมเราเราสามารถให้นักแต่งเพลงที่ที่เอ่อจริงๆ
อืมไม่มีนะ ใช่
คนที่เข้ามาก็จะเป็นรุ่นใหม่ๆครับอาจจะเป็นผู้ที่เป็นอาจจะ
อืม
beginner ถึงอะไรอย่างพวกเราเราเราก็ไม่ส่งกันแล้วเนาะใช่ไหมครับก็เปิดโอกาสให้ให้รุ่นใหม่
ครับ <laughs>
ๆมากกว่าครับผมรุ่นน้องเข้ามา
น้องๆใช่
พี่แอนพูดเรื่องกิจกรรมก็ได้
เออก็จริงๆกิจกรรมวันนี้ผมว่ามันผมว่าเห็นพลังของนักแต่งเพลงรุ่นใหม่แล้วกันนะครับเราบอกว่าเราก็ต้องยอมรับว่า generation อย่างเราเนี่ยก็คือเป็นผู้ที่รับช่วงต่อมาจากรุ่นพี่แล้วเราก็มองว่าน้องๆนักแต่งเพลงวันนี้ผมว่าสถาบันการศึกษาใช่ไหมโรงเรียนเด็กๆมีโอกาสได้มีโอกาสทำงานของตัวเองด้วย และที่สำคัญเทคโนโลยีก็มีเครื่อง support เยอะมากครับเพียงว่าเรากำลังจะบอกว่าเราจะอยู่ด้วยกันแบบบูรณาการอย่างไร ให้เติบโตต่อไปได้ในการทำงานเพลงในฐานะเราเป็น creator ผู้คิดสร้างสรรค์ที่สำคัญงานนี้คืองานสุนทรียะผมว่าทุกๆคนที่มาร่วมงานหรือว่าใครที่รักเพลงอ่ะผมว่ามันก็มีใจที่สุนทรียะเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าเรามีความสุนทรีย์อยู่ด้วยกัน แล้วเข้าใจอย่างที่ก็บอกใช่ไหมครับแล้วสิ่งสำคัญคือมันสามารถจะเป็นรายได้กลับมาให้พวกเราได้ แล้วมันยั่งยืนผมเชื่อว่ามันคืออนาคตที่พวกเราอยากเห็นจริงๆใช่ครับใช่ครับผมนี่คือกิจกรรมวันนี้เลยครับผม
เรื่องลิขสิทธิ์งานเพลงหรือเรื่องขององค์กรจัดเก็บเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ พูดตรงๆว่าประเทศเราเนี่ยมันเกิดขึ้นในประเทศเรานานมากแล้วนะ แล้วก็เป็นประเทศเดียวในโลกที่มีองค์กรจัดเก็บเยอะเป็น ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ก็เคยมีมาแล้วนะครับ ซึ่งมันก็เป็นปัญหามากกับประเทศเรา ผมก็คิดว่า อยากจะให้ทางภาครัฐเนี่ยหันมาสนใจแล้วก็ตั้งใจในการแก้ปัญหาร่วมกับเราจริงๆนะครับ แล้วก็เห็นปัญหาจริงๆว่าตรงนี้เป็นปัญหาเราสามารถที่จะแก้ได้ถ้าเรามีความตั้งใจแล้วมาร่วมมือกันจริงๆ นะครับ ซึ่ง ผมคิดว่านักแต่งเพลงทุกคนในประเทศอ่ะอยากเห็นปัญหานี้ถูกแก้ไข นะครับ ก็อาจจะต้องฝากทางภาครัฐว่า มาช่วยกันนะครับ แต่ก็ก็เห็นถึงความตั้งใจของภาครัฐ ที่เริ่มที่จะมีการ พยายามความพยายามที่จะแก้กฎหมายให้กฎหมายในเรื่องขององค์กรจัดเก็บลิขสิทธิ์เนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ก็ผมคิดว่ามันจะต้องใช้ความจริงจัง แล้วก็ความ
ร่วมมือ
ความร่วมมือความกล้าหาญพอสมควรในการแก้กฎหมายให้มันเกิดประโยชน์กับส่วนรวมจริงๆ
ร่วมมือ
จริงๆแล้วสำหรับนักแต่งเพลงอย่างที่ผมบอกว่าความรู้ความเข้าใจในเรื่องของลิขสิทธิ์งานเพลงเนี่ยมันสำคัญมากนะครับ แล้วก็ความรู้ความเข้าใจในเรื่องขององค์กรจัดเก็บคืออะไร
อืม
องค์กรจัดเก็บลิขสิทธิ์เนี่ยสร้างประโยชน์ให้กับนักแต่งเพลงได้อย่างไร เช่นไรเนี่ย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ MCT เนี่ยซึ่งเราเป็นองค์กรจัดเก็บเนี่ยพยายามที่จะประชาสัมพันธ์มาตลอดนะครับ แล้วก็พยายามที่จะให้ความรู้ความเข้าใจเนี้ยกับศิลปินนักแต่งเพลงทุกคน เพื่อที่จะเขาเขามีความเข้าใจแล้วเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าหน้าที่ของเขาคืออะไร และเขามีสิทธิ์อะไรที่จะ ที่เขาควรจะได้ในงานเพลงของเขาซึ่งเป็นงานที่มีลิขสิทธิ์นั้นๆ
สำคัญมากๆครับจริงๆแล้วผมผมแชร์ประสบการณ์ในในฐานะที่เป็นนักแต่งเพลงที่ที่ตอนแรกยังไม่ได้เซ็นใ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 นฐานะที่เป็นสมาชิกของ MCT แล้วเราก็ไม่รู้ว่า เซ็นไปแล้วเราได้อะไรหรือ
อืม ครับ
MCT ทำอะไรให้เราบ้างนะครับแต่ตอนเนี้ยคือผมว่ามันมันได้เปรียบกว่ากว่ากว่ายุคที่ผ่านมาเนี่ยคือเรามีรุ่นพี่ที่แบบเราสามารถที่จะให้ความรู้กับน้องๆได้ว่าเฮ้ยคุณตราบใดที่คุณเอ่อมีผลงานแล้วคุณแต่งเพลงแล้วผลงานคุณเผยแพร่ออกไปแล้วเนี่ยคุณเซ็นกับองค์กรจัดเก็บเนี่ยยิ่งดีนะเขาทำอะไรให้คุณได้บ้างอะไรเงี้ยครับผมก็ก็ผมว่าผมว่ายุคนี้โอเคขึ้นนะที่เรามีรุ่นพี่ๆคอยคอยจะ
อืม ใช่ใช่ใช่
consult ตอนนั้นผมไม่มีใครเลยว่าอ้าวต้องเซ็นเหรอเซ็นเอาเซ็นเซ็นอะไรเงี้ยเราถึงได้รู้ว่า ว่าทาง MCT ทำอะไรให้เราได้บ้าง
บอกชื่อ
สำหรับผมผมคิดว่า MCT เนี่ยเหมือนเป็นพี่เลี้ยงเราเป็นคน support ในเรื่อง คือเอาจริงๆผมเป็นกรรมการเนี่ยผม เรื่องความรู้เรื่องลิขสิทธิ์เนี่ยมันยังมีอีกมากมายเลยที่เราเราจะต้องเติมความรู้ทุกวันอ่ะ การมีการ มีติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์อะไรเนี่ยผมก็จะโทรปรึกษาที่ MCT ทุกทีว่าแบบเออทำอย่างนี้ได้ไหมหรือว่ามี มีอะไรที่มันซับซ้อนอ่ะเออ
แต่ผมเสริมนะแต่สิ่งแต่สิ่งที่ได้แน่ๆนะบอกเลยว่า คุณจะมีรายได้หรือกำลังใจแหละ
อืม
นะอยู่เฉยๆสมมติว่าคุณทำงานชิ้นงานเพลงมาใช่ไหมลงทะเบียนกับเรา ก็แจ้งเราว่าโอเคลิขสิทธิ์เป็นของเรานะเราจะจัดเก็บให้ดูแลให้ครับสองสามเดือนปุ๊บก็ได้เงิน
ใช่
ซื้อแบบเป็นของขวัญน่ะ
คุณจะเห็นเห็นเลยครับว่ามีเงินเข้าในบัญชีคุณแน่นอน
ผมผม ใช่เงินเข้าในบัญชีอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องนี่คือสิ่งที่ผมว่ามันคือเท่านั้นมันเหมือนเงินเดือนน่ะแล้ว
ใช่ครับ
แบบถูกต้อง
ถูกต้องด้วย แ
ถูกต้อง
เออ
ล้วมันคือกำลังใจของนักแต่งเพลงจริงๆครับผมว่ามันเหมือนกับเฮ้ยเรามีเงินเดือนนะใช่ไหมมันดี
ใช่ครับ
คือ
มากจริงๆก็ค่าลิขสิทธิ์ที่เราไปจัดเก็บถูกไหมฮะส่วนแบ่งที่เราแบ่งมาให้นะครับก็ซึ่งก็จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับนักแต่งเพลงท่านนั้นว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนและผลงานถูกยอมรับแค่ไหนผมว่ามากน้อยยังไงผมว่าดีกว่าที่เราไม่ได้เลยและดีกว่าที่เราจะถูกเขานะเอาเปรียบแล้วเราไม่รู้ว่าสิทธิ์ของเราอยู่ที่ไหนด้วยผมว่านี่มันสำคัญมากๆครับแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าอยากจะลุกขึ้นมาแต่งเพลงต่อนี่คือกำลังใจสำคัญมากๆสำหรับนักแต่งเพลง
ค่าส่วนแบ่งส่วนแบ่ง
และ MCT นี่เป็นองค์การไม่แสวงกำไร
อืมครับ
ก็คือ
ไม่แสวงหากำไรใช่ครับใช่ครับก็อยากให้ทุกคน
เออ ก็คือพวกเราก็ ตั้ง ตั้งองค์กรนี้ก็เพื่อเพื่อที่จะเป็นเพื่อนกับนักแต่งเพลงนี่แหละที่เราช่วยกันดูแล
ใช่ ครับ
ท้ายเนี่ยจริงๆอยากจะประชาสัมพันธ์นิดนึงว่าบริษัทลิขสิทธิ์ดนตรีประเทศไทยนะครับหรือเราเรียกสั้นๆว่า MCT เนี่ยที่พวกเราทั้งสี่คนเป็นคณะกรรมการอยู่เนี่ยเป็นองค์กรที่ เป็นองค์กรจัดเก็บนะครับแต่ว่าเราไม่ใช่เป็นองค์กรจัดเก็บทางด้านลิขสิทธิ์อย่างเดียวเราเป็นองค์กรที่เราอยากจะสร้างประโยชน์ให้กับ วงการเพลงไทยจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะเชิญชวนให้กับ ศิลปินที่เป็นนักแต่งเพลงทุกๆคนเนี่ยเข้ามาหาความรู้มาหาประโยชน์จากองค์กรนี้อย่างงานเนี้ย Songwriter Thailand Showcase ที่เราจัดขึ้นมาเนี่ยเราก็จัดขึ้นมาเพื่อที่จะแบ่งปันประสบการณ์องค์ความรู้ในเรื่องของการแต่งเพลงแล้วก็เรื่องลิขสิทธิ์ให้กับนักแต่งเพลงทุกๆคนด้วยเพราะฉะนั้นเราอยากให้สถานที่เนี่ยเป็นที่ที่สร้างประโยชน์ให้กับวงการเพลงไทยจริงๆนะครับก็อยากจะขอเชิญชวนนักแต่งเพลงทุกๆคนนะครับหรือก็ใครก็ตามที่ต้องการจะมาหาความรู้เรื่องลิขสิทธิ์งานเพลงเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาหาพวกเราได้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับ